นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เผยแพร่ข้อความเป็นภาษาอังกฤษผ่านแอปพลิเคชัน X โดยอ้างถึงข้อความของบัญชีผู้ใช้ Thai Enquirer ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า ข้อความนี้ชักนำให้เข้าใจผิด และผมต้องการชี้แจงเรื่องนี้อย่างชัดเจนว่า การยุบกอรมนไม่เคยเป็นองค์ประกอบของนโยบายพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นช่วงก่อน ระหว่าง หรือหลังจากการเลือกตั้ง ข้อเท็จจริงนี้ยิ่งประจักษ์ชัดผ่านการแถลงนโยบายของผมต่อรัฐสภา อย่างไรก็ตามพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทย เจตนาที่จะพัฒนากองทัพให้ทันสมัย และบูรณาการกองทัพเข้ากับกระบวนการทางประชาธิปไตย พวกเรารับทราบถึงภารกิจของกอรมนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงแห่งชาติในอดีต ตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ซึ่งไม่สอดคล้องกับปัจจุบันแล้ว ภายใต้การบริหารของผม ผมถือเป็นภาระหน้าที่ที่จะรับประกันว่าบทบาทของกอรมนนั้น สอดคล้องกับคุณค่าทางประชาธิปไตย ยึดมั่นในสิทธิและพิทักษ์เสรีภาพของประชาชน พวกเราเชื่อในการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยเฉพาะในห้วงสองทศวรรษแห่งความขัดแย้งในอุดมการณ์ทางการเมืองที่ประเทศไทยผ่านพ้นมา พวกเราไม่เลือกหนทางที่ต้องเผชิญหน้าและทำลายล้าง แต่เลือกเส้นทางที่ประสานความคิดริเริ่มและทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชน ความต่อเนื่องของการปกครองจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย คือแก่นแท้แห่งประชาธิปไตยที่สงบสุขและยั่งยืน ท้ายที่สุดนี้ ผมคือนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชน และได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา กรุณาอย่าด้อยค่าเสียงของประชาชน หากผมเป็นหุ่นเชิด ผมก็คือหุ่นเชิดของประชาชน